หุย ตัวใหญ่มากอะขอต้อนรับน้องบีบีเข้าสู่ช่อง ขอบคุณครับผมมาถึงทำพังเลยฮะ ยำหมูกรอบ
อืม
ล้อมโคตรทะเล เหมือนอาบน้ำให้มันนะทุกคนเอาปลาร้าอาบน้ำให้มันอย่างนี้
อืม มะม่วงน้ำปลาร้าคือเด็ดมากทุกคน
โอ้โห บีใส่ชุดอะไรคะลูก นี่เพิ่งตื่นนะทุกคนดูสภาพก็จะประมาณนี้ฮะโอ้โห
ลืมของลูก
ลืมอะไรคะขึ้นไปเอาก่อนลูก ขึ้นไปเอาก่อนโอ้โหทุกคนดูชุดเขาดีน่ารักมากเลยอะอันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ซักผ้าอยู่มั้ง แม่สวัสดีค่ะ
มาหามาหน่อย
อุ้ย
หุย
ไปไหน
หุย
ไปไหน ไปเปิดตัวหนังบุพเพสันนิวาสแม่ เอ๊ะได้เป็นนางเอกแล้วหาพระเอกได้ยังลูก
ใช่พระเอกชื่อไทย
สวยมากเลยอ่ะ
ไปงานเปิดตัวหนังเป็นนางเอกบุพเพสันนิวาส
โอ้เก่งเก่งเก่งลูกเก่ง
สายยางเอาวางก่อนไหม
ไปตักข้าวดิแล้วลูก ได้ค่ะแม่
อ๋อแม่ทำข้าวไว้ให้เหรอเฮ้ยฝนตกแน่เลยแม่ทำอาหารให้กิน สวยมากเลยนานๆแต่ชุดนี้ถ่ายรูปทีนึง
ดีค่ะ
แม่ก็ถ่ายรูปไปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูฮะ ถึงโรงเรียนแล้วมาวันนี้เพื่อนๆใส่ชุดไทยกันหมดเลยนะลูก
มามารับเร็วๆเบอร์หนึ่งเลยนะ
แต่บารีบมารับนะ
เนี่ยบอกคุณครูเลยค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
อยากไม่กินข้าว
ไม่กินข้าวนะ
โอเค bye bye ก่อนลูก
นอน
บ๊ายบาย
bye bye see you
ค่ะ โอเคค่ะสวยมากเลยค่ะ
bye bye ลูก bye bye สวัสดีทุกคนนะครับพวกเราครอบครัวตัว
ดีค่ะ
<laughs> เสียงอ่อนแรงไปส่งน้องบีบีไปโรงเรียนเรียบร้อยทุกคนวันนี้แต่งชุดไทยเนาะ
ใช่
เป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมของโรงเรียนใช่ไหมโอเคทุกคนก็พอส่งลูกเสร็จปุ๊บเราก็เป็นเวลาของพ่อแม่นะฮะที่จะมาซื้ออาหารทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับทุกคนวันนี้เมนูที่เราจะทำไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าต้องเกี่ยวกับทะเลเพราะว่าแม่บุ๊กกำลังทำอะไรอยู่คะ
เลือกกุ้งค่ะ
นี่โอ้โหมาดูกุ้งดิ
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากไซส์เดียวกันเป๊ะคือแม่บุ๊กอ่ะเขาจะเป็นคนคัดเองทุกอย่างเลยนะทุกคนเวลามาซื้อของอ่ะหุย ตัวใหญ่มากอ่ะ
เปลี่ยนเมนูทันไหมคะ
ทำอะไรดี
หมึกยักษ์ย่างหม่าล่า
เมนูที่เราจะทำนี้คือ
ยำหมูกรอบล้อมทะเล
อ๋อยำหมูกรอบล้อมทะเลปลาร้านัวใช่ไหมโอเคทุกคนวัตถุดิบเดี๋ยวขอเราเลือกซื้อก่อนละกันมันจะมีอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านไปดูวัตถุดิบครับไป มาถึงปุ๊บทำหมูกรอบก่อนเลยทุกคนจะบอกว่าหมูกรอบเนี่ยแม่บุ๊กอะทำจนชำนาญแล้วทำมาไม่รู้กี่คลิปแล้วฮะ
ทำทุกครั้งก็ไม่กรอบสักครั้ง
ไม่ทุกครั้งกินไม่ได้ไม่ต้องทำ <laughs> ไม่ใช่จะบอกว่าทำง่ายมากสำหรับแม่บุ๊กตอนนี้นะฮะวิธีทำเดี๋ยวมาดูฮะมาถึงปุ๊บก็เอาหมูเนี่ยอย่างนี้เลยนะลงไปในน้ำร้อนต้องหงายด้วยเหรอมะ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรถึงต้องเอาหนังลงอะ
หนังจะได้ไม่งอค่ะ
กิโลครับวันนี้
2 กิโลค่ะ
นี่ทุกคนหลังจากที่เอาไปต้มจนสุกเลยนะฮะทุกคนแล้วก็จิ้มไปแบบนี้เลยฮะ งานใช้แรงงานก็ไม่พ้นเฮียนะทุกคนจริงๆเรื่องการแบบว่าทิ่มหมูเนี่ยต้องให้เฮียเพราะว่าทำออกมาแล้วหมูมันฟูนี่ทุกคนพอทิ่มเสร็จปุ๊บก็
กรีดค่ะ
หั่นแค่หนังแบบนี้นะทุกคนนี่ หั่นเสร็จปุ๊บทำไงคะ
ทาน้ำส้มสายชูนะคะ
จ้า โรยเกลือนิดเดียวพอนะทุกคน โรยนิดหน่อยเล็กหน่อยแล้วก็ทาครับ เสร็จปุ๊บลงหม้อทอดฮะพร้อมครับแล้วก็ปิดเข้าไปใช้ไฟเท่าไหร่คะจะทำให้
200ค่ะไฟแรงสุดเลยนะคะ
อันนี้คือใช้ไฟแรงสุดเลย 200ครับตั้งเวลาไว้สัก
ต้องใช่ค่ะ 50 นาทีค่ะ มาม่าบอกว่า50 นาทีป๊าป๊าหมุนไป60ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ค่ะได้
โอเคโอเคโอเคแล้วนี่ทำอะไรเนี่ยคืออะไร
จับหอยค่ะ
และนี่อะไรอ๋อทะเลเอาไปลวกทะเลเอาไปลวกทะเลเอาไปลวกโอ้ย ร้อนจริงวะเนี่ย
มาจับดู
อุ้ยหม้อร้อนๆไม่เอามารู้หม้อนี้ร้อน
ให้มาจับดูก่อนมาจับดูนิดเดียวนิดเดียวมานิดเดียว
ไม่บรรลุอันนี้มันร้อนมะ
มานิดเดียว
ฮะ
นิดเดียว
จะได้สบายใจ
ไม่ใช่จับหูหู
ไม่ เฮ้ยแม่บุ๊คเขาเป็นคนยังไงอะทุกคนเขาร้อนแล้วเขาจะให้เราจับตามอะฮะเดี๋ยวเฮียจะขึ้นคลิปไปดูเฮียอยู่ในบ้านแล้วเฮียนั่งตกเก้าอี้แม่บุ๊คทำยังไงเดี๋ยวไปดูฮะครับแล้วเดี๋ยวมาส่งคลิปผมมานะ
เอาใส่อุ้ยเอาใส่อุ้ย
ตลก นั่นแหละทุกคนเฮียตกเก้าอี้แทนที่จะช่วยเฮียนั่งหัวเราะแล้วหัวเราะอีก เน่ขอต้อนรับน้องบีบีเข้าสู่ช่อง ขอบคุณครับผมมาถึงทำพังเลยฮะ <laughs> นี่อารมณ์ดีด้วยวันนี้เดี๋ยวบีบีจะมาทำอะไรให้กินคะ ยำปลาร้านัววันนี้รสชาติฝีมือบีบีนะฮะอย่างแรกใส่อะไรครับอามะ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
หลังจากนั้นก็ใส่
ปลาค่ะ
เสร็จแล้วก็คนให้ละลายแบบนี้ฮะบีบีคนแบบมาม่าทำยังไงคนแบบมาม่า
มาบีบให้ไหมคะมะนาวมาบีบให้นะคะ
อย่างนั้นแหละค่ะเก่งมากค่ะฝีมือบีบีนะคะวันนี้น่ารักมากเขาเรียกว่างามแบบไทยๆใช่ไหมไม่รู้อะไรทั้งนั้นตอนนี้ หลังจากนั้นใส่อะไรคะ
ใส่มะนาว
ใส่ไปเลยครับมะนาว1ถ้วยครับคนเลยครับเชฟ หลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
ปลาร้า ใส่พริก
ใส่พริกค่ะอ๋อขอโทษค่ะใส่พริกนะคะ
โอ้ มาใส่พริกอย่าช้าใส่พริกใส่พริก ใส่เยอะไหมลูกใส่ให้หมดเลยใช่ไหมแล้วก็คนไปโอ้โหน่ากินมากอะทุกคนหลังจากนั้นใส่อะไรคะลูก
ใส่ ใส่มะม่วง
มะม่วงค่ะ
หลังจากนั้นใส่อะไรต่อคะ
ผักแดงค่ะ
หอมแดงครับใส่ไปเลยครับหอมแดงนี่ฮะ
ฉันชอบกินปลาโคตรมากเลยอะ
อ๋อใส่ข้าวโพด ใส่อะไรคะ
ผักชีฝรั่งค่ะ ไม่ชอบกินผักเลย
ผักชีฝรั่ง อะไรนะ
ไม่ชอบกินผัก
ไม่ชอบกินผักไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวป้ากินให้เนาะ
ป๊าป๊าขากินไหม
น่ะบีบีคนให้ป้าก่อนอ่ะบีทำให้ป้าก่อน
แม่ป๊ากินไหม
โอ้ตักมาเป็นก้อนเลยเหรอโอเคป้ากินมา อร่อยมากเลยบีบีทำอ่ะบีบีไปฝึกมาจากไหนคะ
มากินดูสิ
ได้ค่ะ
บีบี
ได้
เอามาชิม
มากินเยอะสิกินดิ
อ๋อมาม่าต้องกินให้เยอะๆหลังจากนั้นเราก็เอาทะเลลงไปคลุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาทะเลของเราคือนี่ฮะทุกคนเอาไปลวกหมดแล้วนะใส่กุ้งลงไปฮะ แล้วใส่อะไร
ชอบกินกุ้งปลาหมึกมากเลย
อ๋องั้นใส่ปลาหมึกเลยครับนี่ฮะปลาหมึกฮะ
ปูค่ะ
อ่ะใส่ปูลงไปครับ
น่ากลัวมากเลย
นี่ฮะทุกคนเสร็จแล้วก็เอาแซลมอนลงไปใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่โอ้โหน่ากินมากทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยฮะทุกคนไปจัดจานก่อนแป๊บนึงฮะไป
파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손에 너에게 줄 chocolate I'm feeling so good 눈에 보이는 모든 게 예뻐 You already made my day 다가와서 꽉 안아줄 때 충전되는 이 느낌 너와 함께라면 어디든 좋아. Yeah, 좋아. 지금 이대로면 멈춰도 좋아. Yeah. 뚜렷한 기억.
ยำหมูกรอบ ล้อมโคตรทะเลทุกครั้งที่มีข้าวเหนียวต้องมี
ปูอ่องค่ะ
ครับผมปูอ่องบ้านเราครับสนับสนุนโดยปูอ่องและมันกุ้งมันปูนะฮะสั่งซื้อได้นะครับที่ไลน์แอดตัวเฮียนะฮะขอบคุณครับทุกคนดูนี่ ปูอ่องของเรานี่ โคนๆ
อืม
แล้วดูหมูกรอบนะทุกคนนี่ขออนุญาตใช้มือเลยนะ จุ่มแบบนี้
ทำไมอยากเข้าบ้านอ่ะ
ได้ค่ะลูกพี่บีกินได้ไหมคะกินปูอ่องไหมคะ บีกินปูอ่องไหมลูก
ทุกคนข้าวเหนียวนี่คือจิ้มน้ำปลาร้าได้เลยนะเนี่ย แซลมอน ที่สุดแล้วปูอ่องบ้าน <laughs> ทุกคนดูนี่ จุ่มอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วหมูกรอบชิ้นหนึ่งนะอุ้ยลงไปพอดีเลยอะ
นี่คือหอยเชลล์ที่
เล็กที่สุดในโลก <laughs> มาซื้อมาได้ยังไงหอยเชลล์อันแค่นี้นี่ฮะหมูกรอบจุ่มซีอิ๊วดำและข้าวเหนียวจิ้มปูอ่อง
อร่อย
ทุกคนน้ำปลาร้านี่อร่อยมากเลย
อุ้ย
มันปิ้ง
ถ้าเพื่อนๆนั่งอยู่ข้างหน้าก็คือเปียกแล้วค่ะเสื้อ
กระเด็น วันนี้หม่าม้าหิวใช่ไหม หิวมากอ่ะ ผักด้วยค่ะมา มีหลายคนถามว่าอันนี้คือผักอะไรเฮียบาสถามเยอะมากอันนี้ผักคอสนะทุกคนนี่ ผักคอสก็ใส่แซลมอนลงไปแบบนี้แม่บุ๊กอ่ะเขาชอบกินมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวๆเขาเลยใส่มะม่วงไปด้วยแบบนี้ แล้วก็กุ้งหนึ่งตัวทุกคนนี่ ป๊าป๊าชอบหอยมากเลยมาหอยน่ารักมากเลยทุกคนดูดิอันนี้มีหอยเชลล์กับหอยนางรม ใส่ลงไป แล้วก็ราดน้ำปลาร้าอย่างนี้ฮะ ชัวร์มากเมนูนี้ไปครับ
เริ่มแล้ว ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องเหรอ แม่บุ๊กเป็นคนที่เวลากินเผ็ดมากๆเขาจะปวดท้องทุกคน แล้วเดี๋ยวคืนนี้เขาจะบ่นทั้งคืนเลย เป็นไง อร่อยไหม นี่คือหิวจริงนะ
จะบอกว่ากี่กระปุกก็ไม่พอทุกคนปูออก
มันไปเอาอีกกระปุกมาเวฟ
ไม่ได้พอแล้วเดี๋ยวไม่พอส่งแล้วค่ะ โอ้โหคางแบบว่าจะลงถึงสะดือแล้วค่ะ
อะไรวะ อันนี้เฮียไม่เห็นตัวเองจริงนะ
มันไม่รู้สึกเลยเหรอป๊าป๊า
คืออะไรคะมันยังไงอ่ะ
มันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ
ซีอิ๊วดำเหรอ
น้ำปลาร้านะคะลงมาถึงนี่แล้วค่ะ
อ๋อ ไม่เห็นคนนี่ ใครที่ยังไม่เคยกินหมูกรอบกับซีอิ๊วดำ
อือหือ
ลองไปทำกินดูทุกคนแบบเนี้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อืม
หมูกรอบมาม่าทำได้อร่อยมากอ่ะ นี่ แล้วก็แซลมอนฮะทุกคนไว้บนนี้นี่โอ้โหฮะ
กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
โคตรอร่อยเลยอะ ตั้งแต่ทำอาหารทะเลมานะมีมื้อเนี้ย ที่วัตถุดิบเล็กที่สุดในโลก อันนี้คือหอยอะไร
หอยกระดุมค่ะหอยกระดุมค่ะ
หอยกระดูก หอยเชลล์ดูดิ แม่บุ๊กเลือกมาตัวแบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะอ๋อแต่พอมันกินหลายๆคำแล้วมันอร่อยใช่ไหม่
ใช
ปกติเรากินหอยเชลล์กันอันท่านเนี้ย ใหญ่ๆเลยน้ำปลาร้าไปด้วยนี่ แซ่บปูจ๋า ฉันมาแล้วจ้ะจิ้มไหมฮะ
เวลาป้าสั่งอาหารตอนหิวก็จะสั่งเยอะมากเลยอะ
อย่างเช่นไปกินร้านไหน
อย่างเมื่อกี้จะสั่งข้าวเหนียวทุกคนเขาก็จะถามว่าเอากี่ห่อมาบอกว่าสองพอแล้วค่ะเอาสามเขาจะถามทำไม
เขาจะถามทำไม
นึกออกไหมอะ
มันเผื่อไปไงถ้าม้าบอก2ม้าเผื่อไป3ที่ป้าทำอย่างเงี้ยเพราะว่ากันว่าม้ากินหมดแล้วไม่พอเราจะได้มีเสริมไงแค่นั้นเอง
อื ม
แต่ตอนเนี้ยปูอ่องใครกินนี่ปูอ่องของป้าป้าตั้งไว้ตรงเนี้ย เนี่ยป้าตั้งไว้ตรงเนี้ยมาม้า
ป้ากินไง
แล้วมันเหลือแค่เนี้ย
เอาไปกอกล้องดูป้ากิน
ไม่ใช่กอกล้องให้ดูหน่อยว่ามันเหลือแค่นี้เพราะใครกิน มันกุ้งมันปูก็มีนะทุกคนแต่วันนี้เราไม่ได้เอามากินด้วย แซลมอน น้ำปลาร้าฉ่ำๆฮะนี่ เหมือนอาบน้ำให้มันนะทุกคนเอาปลาร้าอาบน้ำให้มันอย่างนี้ แล้วพับไป ผักด้วยนี่มา
มะม่วงน้ำปลาร้าคือเด็ดมากทุกคน
ต้องมะม่วงเปรี้ยวด้วยนะใช่ไหม อร่อยเหรอฮะ
ป๊าเลือกนะเนี่ยมะม่วงอ่ะ
ตอนเลือกมะม่วงเขาเลือกไม่เป็นต้องถึงมือเราอ่ะ <laughs> ชมตัวเอง
อันนี้กระเทียมหรืออะไร
น่าจะเป็นกระเทียมไง <laughs> วันนี้แม่บุ๊คคือเลือกมาได้แบบตัวเล็กดีอ่ะทุกคนน่ารักน่ารัก มาหมูกรอบแน่นๆฮะนี่ จุ่มไปครับ เนาะ ทุกคนได้ยินเสียงป่ะ กุ้งฮะทุกคน อร่อยทุกคนดูเนื้อดิมาม่าแกะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนอ้าปากนะ
ป้าดู ป้าดู
มาพอแล้ว <laughs> พอแล้วแกะปูให้แมวอ่ะ จิ้มหน่อย ทุกคนดูนี่แกะเนื้อปูให้แมว แล้วแมวก็กินจนหมดเลยนะให้ป้อง หมดแล้วลูกทุกคน แซลมอนคือแบบพริกเคลือบอ่ะ ใส่หอยด้วยหอยใหญ่สุดในโลกทุกคนอันนี้มีข้าวโพดด้วยนะฮะยำอะไรก็ไม่รู้ของเขาใส่ปลาหมึกอยู่ข้างบนด้วยทุกคนดูนี่
ใช่ค่ะ
อ้ำมาอ้ำเลย
ไม่ค่ะ
กินไหมเสร็จป้านะ โอ้โห นี่หมาไม่กินเลยอ่ะ
กินค่ะ
มาฮะ ไปลองทำกันดูทุกคนจุ่มกับเนี่ยซีอิ๊วดำเนี่ย แซลมอนทุกคนนี่ โอ้ยหก บ้านแล้วนะติดกล้องวงจรปิดแล้วทุกคนเตรียมดูคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์เลยจะทำให้เหมือนบ้าน AF ประเดิมกล้องวงจรปิดด้วยการเฮียโตอีนั่งฮาไม่เข้ามาช่วยเลยนะ ความปุ๊บ มาม่าจะไปหัวเราะมาเสียงเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มาม่าหัวเราะตลกมากเลยป่ะทุกคนเดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกรอบนึงว่าเขาหัวเราะไงอันเดิมเลยอะ
อุ้ย
เนี่ยเขาหัวเราะอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอะ
มันขำมา
จะบอกว่าปูตัวหนึ่งตอนนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ตัวละ138ตัวเดียวปูม้าด้วยนะ
135 บาท
แต่ถ้าที่จริงๆนะคือเฮียอยากทำคอนเทนต์อะไรวะอยากทำอาหารเองเอาเรื่องจริงเฮียอยากให้แม่บูคนถ่าย แล้ว
โอเคคลิปพรุ่งนี้เลยค่ะ
แล้วมาจะดู
พรุ่งนี้ป้าทำผัดไทยนรกแตกให้มากินดีกว่าผัดไทยทะเลนรกแตกอ่ะ
เอาจริงถ้าป้าทำนะแล้วมานั่งกินนะ
หวานทุกคน
มาจะรู้เลยว่าป้าเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากจริงๆ
มาเข้าใจแม่แล้วอ่ะ
ทำไม
มีโอคอหาแม่ก่อนทุกคนดูนะทุกคนดูนะ
โอ้โหทุกคนดูนี่ มีความสุขดู
ทุกคนดู
ไปเที่ยวพัทยากัน
แม่ให้เฮียปิดคลิปเฮียปิดคลิปช่องโป๊หน่อย
เพื่ออะไรอ่ะอยู่ให้เราปิดคลิป
เฮียปิดคลิปให้หน่อย
สำหรับวันนี้ทุกคนก็ขอบคุณที่คอยติดตามครอบครัวเราด้วยนะฮะก็เราจะไปกินกันที่ไหนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย มันทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ แม่ทำอย่างนี้ได้เปล่า
<laughs>
อยู่ทะเลแต่คลื่นไม่ค่อยมีทุกคน โอเคเดี๋ยวให้แม่ไปพักผ่อนกันเนาะ
โอเคค่ะแม่สวัสดีค่ะ
พักผ่อน
ป้าเลอะกว่าเด็กที่หัดกิน finger food อีกอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาถล่มเมียไม่มีใครเป็นไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกันไม่น่าจะมีใครเป็นนะน่าจะเป็นป้าคนเดียว
ไม่น่าจะมีนะที่มาเจอมา
สำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อน
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย